สวัสดีเจ้าวัวน้อยนี่แน่ <laughs> Oh my god ดูเหมือนกับว่าจะมีเอฟเฟกต์คุณผู้ชมโอ้โห โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูแร่ใหม่ภายในเกม Minecraft กันอ้าวซึ่งจริงแล้วนะฮะคุณผู้ชมวันนี้น่ะมันไม่ได้เป็นแร่ธรรมดาด้วยนะฮะปกติแล้วเนี่ยเวลาเรามารีวิวเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นแร่ที่แบบแยกเป็นแต่ละบล็อกถูกต้องไหมฮะแต่ว่าวันนี้นะครับมันรวมแบบ all in one อยู่ภายในบล็อกบล็อกเดียวนั่นคือแร่ rainbow นั่นเองอ๋อ เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมในเรื่องของอุปกรณ์นะครับมันก็จะมีในส่วนอุปกรณ์แร่ rainbow ด้วยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าหมู่บ้านโง่ๆกันอีกแล้ว <laughs> ทำไมเกิดมาเนี่ยต้องมีหมู่บ้านตลอดเวลาเลยนะฮะซึ่งภายในตัวผมเนี่ยก็จะมีในส่วนเจ้าตัว pickaxe diamond นะครับแล้วก็จะมี torch สองกองนะครับแล้วก็จะมีเนื้ออยู่หนึ่งกองกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดตามกด subscribe พวกเราด้วยกันเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองนะครับโอเคคุณผู้ชมอ่าเราเจอแร่แล้วเราเจอแร่แล้วนะครับผมขอทำการเกริ่นก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมว่าสำหรับแร่นี้เนี่ยมันมีชื่อว่า rainbow นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว rainbow นี้เนี่ยมันมีความหายากมากๆเลยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ยากมากเสมอไปนะฮะ <laughs> What the fuck <laughs> เราเจอไปที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้หายากนะฮะแต่สิ่งที่มันยากมากกว่านั้นก็คือว่าการที่คุณผู้ชมเนี่ยจะขุดเจ้าแร่อันนี้ได้นะฮะคุณผู้ชมต้องมี pickaxe diamond เพราะฉะนั้นนะครับการที่คุณผู้ชมจะขุดได้นะฮะคุณผู้ชมก็ต้องไปหาเจ้าตัว pickaxe diamond มาถูกต้องไหมทำให้มันเกิดความยากตรงที่คุณผู้ชมเนี่ยต้องไปหา diamond มาเพื่อทำการมา craft เป็น pickaxe นั่นเองนะครับไหนดูซิคุณผู้ชมว่านี่โอ้โห งานดีงานดีโอ้หนึ่งก้อนสองก้อนโอ้โหสามก้อนสี่ก้อนโอ้โหห้าก้อนคุณผู้ชม โฟร์เซสฟูนะครับตอนนี้เราได้แร่มาทั้งหมดห้าก้อนนะฮะคุณผู้ชมเอ้ยแจ๋วนะเนี่ยอะไรมันจะ easy ในรูปแบบนี้นะฮะซึ่งจริงแล้วนะฮะคุณผู้ชมสำหรับแร่ชนิดนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะอยู่ปะปนกันไปนะฮะกับพวกบล็อกคงบล็อก coal อะไรประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าความยากอย่างที่ผมได้ทำการพูดไปนะฮะว่าการที่จะขุดเจ้าแร่พวกนี้ได้นะฮะคุณผู้ชมจะต้องใช้ในส่วนเจ้าตัว Pickaxe Diamond กันนั่นเองนะครับอ่าแถวนี้มีหลุมเพิ่มเติมอีกไหมแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอลอง search ดูก่อนนะฮะด้านนี้มีไหมเอ่ยรู้สึกเหมือนกับว่าหมู่บ้านนี้ <laughs> ค่อนข้างจะผ่านมรสุมมาเยอะมากๆเลยนะฮะโอ้โห หมู่บ้านมันโดนอับปางลงหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมทำไมมันดูเกะกะมากๆเลยนะฮะเอ่อด้านนี้โอ้โอ้นี่ไงคุณผู้ชมเราเจอแล้วโอ้โห what the fuck ใครก็ลงไปขุดวะนะคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โหโคตรแจ๋วเลยคุณผู้ชมอันนี้เจอหนึ่งก้อนหรือเปล่าอ๋อหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนนะฮะทำไมเราเจอแค่ก้อนเดียวเองอ่ะคุณผู้ชมโคตรปู๊บเลยนะครับโอเคเฮ้ยตรงนี้ได้อยู่คุณผู้ชมอ๋อนะคุณผู้ชมเหมือนกับว่ามันจะอยู่ใกล้ในส่วนของโคมากๆเลยนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสำหรับแร่นี้เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องใช้โคหรือเปล่านะฮะแต่เป็นว่าเดี๋ยวเราจะทำการดึงในส่วนของโคมาด้วยละกันนะฮะคุณผู้ชมโอเค so good มากๆเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะผมขอทำการขุดขึ้นไปข้างบนก่อนนะฮะคุณผู้ชมโอเคตอนนี้นะครับดูเหมือนกับว่าเราจะได้แร่ rainbow ทั้งหมดสิบชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ด้านนี้ก็มีอยู่คุณผู้ชมโอเคขุดไปนะฮะโอ้โห เวลาเจอทีนี่ถือว่าเจอเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะอันนี้ก็เจอว่ะคุณผู้ชมอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าเจ้าแร่ชนิดนี้นะฮะมันจะอยู่ใกล้ๆกับไอ้บล็อกสีขาวตัวนี้ด้วยนะฮะเรียกง่ายว่ามันจะอยู่จุดที่เราเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองดูถ้ำนี้ดิคุณผู้ชมมีถ้ำโอ้โห what the fuck โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เน่นี่เน่นี่เน่ระเบิดไหมระเบิดไหมไม่ระเบิดบอกคุณผู้ชมนี่เน่ระเบิดไหมระเบิดไหมถ้าเกิดสมมุติว่าผมให้มันระเบิดเนี่ยมันน่าจะระเบิดคู่นะฮะคุณผู้ชมเอ้ยไม่ระเบิดบอกคุณผู้ชมทำไมมันไม่ระเบิดวะเนี่ยบุ๊บไปดิโอ้ อย่างน้อยนะฮะคุณผู้ชมเราก็เกิด damage นิดเดียวนะฮะแทบจะไม่สะทกสะท้านเราเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคดูเหมือนกับว่าหลุมนี้น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะเราลองดูเพิ่มเติมกันดีกว่าคุณผู้ชมโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนี้มีหลุมเพิ่มเติมนะฮะคุณผู้ชมคิดว่าใต้นี้มีไหมน่าจะไม่มีนะฮะมันทะลุมาออกด้านนี้นะครับซึ่งด้านนี้มันคือด้านไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันหูยหลุมเยอะเวอร์คุณผู้ชมอะไรมันจะเยอะมากมายขนาดนี้นะฮะโคตรแจ๋วเลยฮะคุณผู้ชมอ่าด้านนี้มีเพิ่มเติมหรือเปล่าเอ่ยนี่ไงอยู่ตรงนี้นะครับเรียกง่ายว่าการขุดแร่ชนิดนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ simple มากนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมมี pickaxe diamond ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีนะฮะผมตอบได้คำเดียวผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ hardcore มากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาขุดอันนี้เพิ่มเติมฮะคุณผู้ชมอันนี้เท่าไหร่โอ้อยู่ใกล้เหล็กด้วยนี่หว่าคุณผู้ชมโคตรแจ๋วเลยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะฮะเราก็ทำการเก็บเหล็กมาเพิ่มเติมด้วยนะครับโอ้เยอะนะเนี่ยคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะฮะโอเคแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะครับดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมโอ้ my god <laughs> ทำไมมัน easy ในรูปแบบนี้วะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหผมไม่นึกไม่ฝันนะฮะแต่ก็นะแต่แต่ผมขอทำการโอ้โห โอ้โหนั่นก็มีเว้ยคุณผู้ชมแต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะเราอาจจะต้องทำการ <laughs> เตรียมการ พี วี พี อย่างใหญ่หลวงเลยนะฮะคุณผู้ชมว่าแถวนี้น่ะรู้สึกว่า monster จะเยอะมากๆเลยนะฮะเอ้ยต่อได้ปะนี่ต่อได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องทำการเดินอ้อมนะฮะด้านนั้นอะไรวะนะคุณผู้ชมทำไมมีบล็อกอะไรด้วยผมคิดว่าโอ้ตรงนี้ก็มีว่ะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ creeper มาอยู่ใกล้เราแล้วคุณผู้ชมไม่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 โอเคฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาขุดตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้ได้สามบล็อกนะฮะโอเค วางในส่วนของ torch ไปนะครับสวัสดีเจ้าวัวน้อยอ๋อ มันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองอ่ะคุณผู้ชมแต่ดูเหมือนกับว่าเมื่อกี้ผมน่าจะเดินอ้อมมากจนเกินไปนะครับเอ่อด้านนี้อ่าด้านนี้ก็มีคุณผู้ชมรู้สึกว่าแร่จะเยอะมากๆเลยนะครับโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเราจะได้แร่มาในระดับหนึ่งเลยนะฮะหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปหาในส่วนของบล็อกไม้กันนะครับเพื่อทำการ craft ในส่วนอุปกรณ์นะครับแล้วก็ craft ในส่วนของพวกชุดเกราะอะไรของเจ้าตัว rainbow นั่นเองนะครับเขาบอกว่าสำหรับแร่ชนิดนี้นะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าในส่วนของอุปกรณ์นะฮะแล้วก็ชุดเกราะเนี่ยมันจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าเจ้าตัว diamond มากอีกนะฮะว่าชนิดนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะหายากมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะแข็งแกร่งมากขนาดไหนนะฮะโอเคตอนนี้เราได้บล็อกไม้มาทั้งหมดห้าบล็อกแล้วนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ craft กันเลยดีกว่านะครับอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการ craft stick ด้วยนะครับซึ่งวิธีการ craft นะครับคุณผู้ชมจะมีความเปลี่ยนแปลงนะฮะมากกว่าพวกอุปกรณ์ปกติทั่วไปถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์ปกติทั่วไปเนี่ยเราสามารถทำการใช้ไม้นะฮะใช้สองบล็อกอะไรประมาณนี้เพื่อทำการแปลเป็น stick ถูกต้องไหมแต่ว่าอันนี้นะฮะคุณผู้ชมเราจะต้องใช้เจ้าตัวบล็อกแร่ rainbow นะ craft ออกมาเป็น stick เองโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ต้องทำการ craft ในส่วนของชุดเกราะนะฮะหรือว่าไอเทมชนิดนั้นที่คุณผู้ชมเนี่ยต้องการนะครับอย่างเช่นเอ่อผมต้องการในส่วนของดาบใช่ไหมเราก็ทำการ craft ไปนะฮะแต่ว่าการ craft ดาบเนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปอีกนะฮะคุณผู้ชมซึ่งผมก็ไม่รู้กันว่าเราจะสามารถ craft ยังไงแต่ว่าวันนี้นะฮะเรามีตัวช่วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่า craft ดาบยังไงนะฮะนี่ไงคุณผู้ชม oh my god oh my god ดูเหมือนกับว่าเวลา craft ดาบของเรานะคุณผู้ชมเราจะต้องใช้ในส่วนเจ้าตัว diamond ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเจ้าตัวอื่นๆแล้วคุณผู้ชมอย่างเช่นอ่ะพั่วล่ะอ๋อ พั่วก็ไม่ได้นะฮะอันนี้พั่วได้นะครับพั่วได้แต่เหมือนกับว่าพั่วนะฮะแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยคือเราสามารถทำการ craft ในรูปของ standard ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นดาบอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมจะต้องไปหาเจ้าตัว diamond มานั่นเองนะครับเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเราสามารถ craft ได้คุณผู้ชมนี่ได้สองตัวเลยนะฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าเราจะต้องใช้ทั้งหมดอ๋อ สี่ก้อนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเอ่อหนึ่งสองสามนะฮะ ทำไมวิธีการ craft มันดูแปลกๆวะเนี่ยคุณผู้ชมทำไมมันดู โคตรตะลึ่งเลยนะฮะแต่ก็โอเคคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราได้ดาบออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับในเรื่องของชุดเกราะอะไรประมาณนี้นะฮะเราก็สามารถทำการ craft ในรูปแบบเดิมได้เลยนะครับเอ่อต้องการรองเท้านะฮะแต่ว่ารองเท้าเราเหมือนจะไม่พอนะฮะโอ้ยชุดแม่งโคตร rainbow คุณผู้ชมโคตรสวยงามนะฮะดูเหมือนกับว่ามาถึงเวลาแล้วสินะที่ผมจะต้องไปหาอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการทุบไปนี้โอ้โหหลอดเลือดก็เพิ่มเติมเลยเนี่ยคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยนะฮะสวัสดีเจ้าวัวน้อยนี่แน่ <laughs> Oh my god ดูเหมือนกับว่าจะมีเอฟเฟกต์คุณผู้ชมโอ้โหเฮ้ยน่าสนใจเวอร์ทำไมมันค่อนข้างจะสวยงามในรูปแบบนี้นะฮะเอ้ยเจ้าวัวน้อยเจ้าวัวน้อยนายรู้หรือเปล่าว่าข้าคือใครนี่เน่ เอฟเฟกต์โคตรอลังตานะฮะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะครับเมื่อกี้เราออกมาจากช่องไหนนะคุณผู้ชมรู้สึกว่าเราน่าจะออกมาแถวๆนี้หรือเปล่าใช่ไหมน่าจะออกมาแถวๆนี้นะฮะตรงนี้หรือเปล่าวะคุณผู้ชมผมก็จำไม่ได้นะฮะเออเอ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีโอเคเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ทำการเก็บมานะฮะมันถึงเวลาแล้วสินะคุณผู้ชมที่เราจะต้องลงไป พี วี พี นะฮะกับพวกตัว monster นั่นเองนะครับอ่าตรงนี้ก็มีคุณผู้ชมทำการเก็บมานะฮะเก็บมานะครับแล้วก็ออกมาด้านนี้นะฮะอ๋อออกมาจุดนี้ที่เราค่อยทำการเก็บไปก่อนแล้วนะฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าเราจะหาหลุมที่เราออกมารอบแรกไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมว่าผมเจอ monster ตรงไหนนะครับตรงนี้หรือเปล่าวะคุณผู้ชมใช่ปะไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะอ่านี่ไงนี่ไงเราเจอหลุมตรงนี้นะฮะโอเคเราเก็บอย่างมั่นใจแล้วคุณผู้ชมยังไงตอนนี้นะฮะเราก็ไม่กลัวโอ้โหโคตรแจ่มนะฮะเฮ้ยมาแล้วฮะคุณผู้ชม creeper มาแล้วเอาเฮ้ย creeper นี่แน่นี่แน่ <laughs> creeper ยังไม่ระเบิดเลยคุณผู้ชมแต่ว่าตัวมันแตกเพราะว่าเราใช้เจ้าอุปกรณ์ชนิดนี้นะฮะซึ่งถือว่าอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปทำการขุดก่อนนะฮะคุณผู้ชมอุ้ยตรงนี้ก็ได้เยอะเนี่ยส่วนมากที่เราเจอเนี่ยสเกลของมันเนี่ยจะเป็นประมาณห้าบล็อกนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคุณผู้ชมผมอยากใช้ในส่วนของเจ้าตัว pickaxe มากๆเลยอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็น pickaxe ของเจ้าตัว rainbow น่ะมันจะแข็งแกร่งมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับโอเคไหนดูซิอันนี้ attack damage ห้านะฮะอันนี้สิบสองโอ้โหโคตรเยอะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองทดสอบกันโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god เราสามารถโอ้โห เราสามารถขุดในสเกลของสองคูณสามได้คุณผู้ชมโคตรแจ่มอ๋อไม่ใช่สองคูณสามคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นสามคูณสามนะฮะเฮ้ยทำเป็นเล่นไปคุณผู้ชมเอ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะคุณผู้ชมโหไม่นึกไม่ฝันนะฮะว่าอุปกรณ์ชนิดนี้นะมันจะแข็งแกร่งในรูปแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเอ่อทุบโต๊ะ craft ก่อนละกันนะฮะมาถึงเวลาแล้วสินะคุณผู้ชมที่ผมจะลงไปสู้กับ monster นะฮะมาฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราไม่กลัวแล้วนะฮะเออ Enderman Ender นี่เน่นี่เน่ Enderman ก็ Enderman นะฮะคุณผู้ชมเรามีดาบชนิดนี้เนี่ยคือเราไม่กลัวเลยนะครับเราเจอแค่ Enderman เหรอคุณผู้ชม <laughs> What the fuck โอเคครับคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าสำหรับของเราภายในวันนี้นะฮะก็น่าจะเป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะว่าตอนนี้น่ะ monster ได้หายไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันน่าจะกลัวผมแน่ๆเลยว่ะคุณผู้ชมเราเจอแค่นิดเดียวว่ะแล้วมันก็หายไปหมดเลยคุณผู้ชมโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมมันก็ชอบแร่ชนิดนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพทตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งของช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับนี่เน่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 แล้วก็นี่เน่